สนับสนุนโดยมาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ธอส ทำให้คนไทยมีบ้าน
คุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการห้าเช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็น้องดาวนะครับสวัสดีน้องดาวด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาไปเที่ยวมาที่ไหนกันบ้างหรือเปล่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างรถติดหรือเปล่าไปเที่ยวกับเขาบ้างไหม
ค่ะแน่นอนนะคะ ช่วงเทศกาลแบบนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะอาศัยในช่วงวันหยุดนะคะ
อืม ครับ
แบบเที่ยวในกรุงเทพแบบสบายใจ แต่ว่าเราจะไปหลังวันหยุดแทนเราจะสวนทางกับคนที่เป็นคนธรรมดาปกติทั่วไปเลย
ใช่ อ๋อ งั้นแสดงว่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเตรียมเที่ยวต่อแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่พรุ่งนี้แน่นอนมีเที่ยวต่อแล้วค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับวันอังคารแบบนี้ครับมาติดตามข่าวสารกันมีหลากหลายเรื่องราวเลยนะฮะอย่างเช่นเรื่องแรกในวันนี้คุณผู้ชมครับมีลูกชายคนหนึ่งเนี่ยเขาหวังว่าจะกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่กะว่าจะเซอร์ไพรส์คุณแม่ครับมีการซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่เอี่ยมเลย
ค่ะ อืม
ไปให้คุณแม่แต่ลูกชายคนนี้เป็นทหารแต่งเครื่องแต่งกายแบบจัดเต็มเลยคุณผู้ชมครับแต่พอกลับไปถึงบ้านลูกชายคนนี้กลับเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ซะเองนะเป็นเรื่องอะไรลองดูคลิปนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้แม่ครับเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่กันนะครับไม่รู้ว่าแม่จะดีใจไหมงั้นเราไปกันเลยครับทุกคนไป โอ้ยโอ้ยแมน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย ลูกไส้เองลูกไส้เองลูกไส้เอง โอ้ย ลูกไส้เอง ลูกไส้ลูกไส้โอ้ย โอ้ลูกนี่ทำไม
แม่บอกว่าแม่ไม่ได้เล่น ตัวไหนอยู่ในมือคะแม่ โอ้โห
นี่ฮะคุณผู้ชม นี่เลย
ค่ะโหหนีกันกระเจิงเลยนะคะ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเซอร์ไพรส์ใครกันแน่นะฮะคุณผู้ชมครับคือจังหวะที่ลูกชายเนี่ยแต่งเต็มแบบนี้วิ่งเข้าไปครับคุณพ่อคุณแม่หันมาเห็นพอดี
ค่ะ โอ้โหลุกแทบไม่ทันนะ
คิดว่า คิดว่าเป็นตำรวจไงฮะวิ่งกันกระเจิงแบบนี้เลยครับจนสุดท้ายลูกชายต้องเปิดแมสออกมาบอกว่าไม่ต้องหนีแม่แม่ลูกเองนี่ลูกเองลูกเองจนกระทั่งแม่หันมาแบบนี้ฮะนี่หลักฐานคามือเลย
ค่ะ ใช่ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คือตั้งวงนับเลขคณิตศาสตร์กันอยู่นะ
ใช่ เรียนคณิตศาสตร์กันอยู่คุณผู้ชมครับแต่เห็นแบบนี้ก็กลายเป็นกลับกลายเป็นลูกชายเนี่ยเซอร์ไพรส์เองต้องวิ่งไล่คุณแม่จนไปถึงหลังบ้านแบบนี้นะฮะก็เป็นคลิปที่
ค่ะ ใช่
หลายๆคนนำมาแชร์กันครับภาพความน่ารักระหว่างลูกชายกับครอบครัวนี้
อื
นะฮะที่มีความน่ารักนะครับซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แม่หวังว่าจะเซอร์ไพรส์แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นโดนเซอร์ไพรส์ซะเองนะแต่คุณพ่อครับคือด้วยโดยที่ไม่รู้จะวิ่งหนีไปไหนเลยนอนหลับคากลางวงแบบนี้เลยนี่คุณพ่อ
ม โดนเซอร์ไพรส์กลับนะคะ ใช่ อ่านแบบหลับไปซะเลยนะคือคุณแม่นี่คือแบบโหเห็นเลยไวมาก
ใช่ จริง
เรียกได้ว่าหูตาไวมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็จริงๆเนี่ยคือถ้าใครอยากจะไปเซอร์ไพรส์แบบนี้ ลองโทรหาคุณแม่สักนิดนึงนะคะว่าทำอะไรอยู่อ่าว่างหรือเปล่าไปเซอร์ไพรส์ได้ไหมไม่งั้นจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
อืม ใช่ ก็คือกะว่าจะกลับไปแบบเซอร์ไพรส์ไงโดยที่ไม่ได้บอกก่อนด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยต้องรีบวิ่งหนีกันก่อนเพราะไม่รู้ว่าคนที่วิ่งเข้ามานั้นเป็นใครกันแน่
ค่ะ ค่ะ ใช
โดยเฉพาะลูกคือปิดแมสด้วยไง
่ อ๋อใช่จำลูกชายตัวเองไม่ได้นะแล้วลูกชายตัวเองคือแต่งเต็มยศเลยไง
ปิดแมส ใช่ อืม
ปกติก็อาจจะแบบใส่ชุดธรรมดาไปเจอพ่อกับแม่นะโอ้วันนี้มาแบบเต็มยศเลยนะคะโดนเซอร์ไพรส์กลับซะเลยนะ
ใช่เนี่ยทีไร แม่ก็เลยมีอาการเขินๆแบบนี้นะแต่ว่าในมือเองเนี่ยก็ยังไม่วางเลยนะยังถือไว้อย่างชัดเจนเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ ก็คงดีใจนะลูกซื้อของให้นะนานๆทีนะคะ
เออ กับ
อ่ะก็เป็นความน่ารักของคุณพ่อคุณแม่กับลูกๆนะคะหลังจากความน่ารักของแม่ลูกไปแล้วค่ะเราไปดูความน่ารักของคุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนกันบ้างถามพี่ยศก่อนว่าตอนมัธยมเคยเรียนวิชานาฏศิลป์ไหมคะ
ครับ อืม เคยครับเคยเรียนอยู่เหมือนกันแต่ไม่ค่อยชอบนะ
ค่ะวิชา ใช่คือวิชานี้เนี่ยคือหลายคนส่วนใหญ่จะเข้าใจเลยนะคะก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเน้นวิธีการปฏิบัติอ่าแล้ววิชานี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราต้องมาสอบวิชานี้ด้วยการสอบแบบทฤษฎีแบบนี้จะทำยังไงคะงานนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเขาไอเดีย
อืม ใช่ อืม
create มากๆเห็นไหมคะคือถ้าจะสอบแบบเอ่อทฤษฎีด้วยวิชานาฏศิลป์เนี่ยจะนั่งอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้นะคะเป็นไงคะเด็กนักเรียนแต่ละคนเนี่ยคือเขาออกลีลาท่าทางคืออ่ะมีการยกไม้ยกมือตั้งวงแบบจีบนะคะตั้งวงแบบสวยเลยนะแต่ละคนน่ะ
ครับ ใช่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แต่ละคนนี่คือมีใครสวดพันยักษ์ใช่ไหมครับของขึ้นอะไรขนาดแบบนี้
ไม่ไม่ได้มีการบอกโพยส่งซิกอะไรกันใดๆเลยนะคะเป็นการสอบค่ะคือนักเรียนในห้องเนี่ยเขาสอบวิชานาฏศิลป์ค่ะแต่ว่าวิชานี้เนี่ยจากสอบปฏิบัติเนี่ยปกติเขาก็จะอ่ะย้ายมาสอบแบบทฤษฎีก่อน
<chuckles> ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วทีนี้ค่ะก็คงจะแบบเออข้อสอบก็คงจะถามนะว่าตั้งวงเนี่ยมันต้องตั้งวงยังไงจีบยังไงรำไทยยังไง
มือไหนเป็นมือไหนอะไรยังไงแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่เด็กนักเรียนเนี่ยก็เลยต้องออกท่าทีนะคะออกท่าทางปฏิบัติเองซะเลยแล้วก็จะออกมาภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณครูเนี่ยเห็นแล้วก็บอกว่าอดไม่ได้เลยนะที่จะถ่ายคลิปความน่ารักของเด็กๆนักเรียนเอาไว้นะคะก็บอกเลยว่าแต่ละคนดูทุ่มเทกับวิชานี้มาก
ครับ เออ อืม จริงเอาจริงๆนะคุณครูครับกลับไปสอบปฏิบัติเหมือนเดิมดีกว่า
ค่ะ เออนั่นน่ะสิไม่บางทีอาจจะมีการสอบทฤษฎีก่อนแล้วภาคสองเทอมสองจะมีการสอบปฏิบัติก็ได้ใช่นะคะถ้าให้เลือกค่ะระหว่างสอบทฤษฎีกับปฏิบัติพี่ยศเลือกอะไร
อืม อ๋อ โอ้ถ้าทั้งออกท่าทางในห้องสอบแบบนี้สอบปฏิบัติเลยดีกว่า
ค่ะ อ๋อปฏิบัติง่ายกว่าใช่ไหมคะ
จะได้ทีเดียวจะได้ทีเดียวเลยนะ
โอ้ยแต่ว่าบางคนชอบไงคะคือสอบแบบปฏิบัติเออเขินไงอายจะต้องแบบไปตั้งวงรำจีบต่อหน้าเพื่อนๆไงคะแต่นี่ก็
อืม ครับ เออ
เรียกได้ว่าเพื่อนๆก็เห็นกันทั้งห้องเลยนะ
ใช่ก็เห็นกันมาแต่จริงๆนะต่างคนต่างก็อยู่กับท่ารำของตัวเองแหละในการในการทำข้อสอบกันอยู่ก็ไม่ได้สังเกต
ค่ะ อ๋อทุกคนดูตั้งใจนะคะ มีสมาธิมากๆเลยก็ปกติแล้วบอกเลยวิชานี้คือน้อยมากๆไม่ดาวไม่เคยสอบทฤษฎีเลย
ใช่ นะฮะ
ส่วนใหญ่วิชานี้เขายกไปปฏิบัติกันหมดเลยนะคะ
อืมปฏิบัติทั้งหมด
ก็จะมีการตั้งวงรำจีบอะไรต่างๆหมุนยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่นะ
ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าข้อสอบทฤษฎีเนี่ยจะเป็นยังไง
จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเผื่อจะมีการตั้งวงอะไรกับเขาแบบนี้บ้างเหมือนกันนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับจากการรำคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของการร้องเพลงกันบ้างดีกว่าแต่ว่าต้องบอกว่าการฟังเพลงหรือว่าการร้องเพลงของนักร้องกลุ่มนี้เองเนี่ยร้องไป
ค่ะ นะคะ อืม
ระแวงไปเหมือนกันนะ
ทำไมคะ
คืออยากรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องระแวงไปดูคลิปนี้ครับ
I'm gonna love you. I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever it's ending, I won't take you for granted. We never know when, when we run out of time. So I'm gonna love.
ดูว่าเอฟเฟกต์ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยจะมีเสียงอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวมีตีหม้อบ้างนะมีเคาะหินบ้างเคาะเหล็กบ้างมีการเอานี่ต้องระแวงแบบนี้เลย
ค่ะ อุ๊ย ค่ะคือตกใจนะเราร้องไปตกใจไม่ใช่แค่คนร้องนะคะที่ตกใจคนดูเนี่ยตกใจเหมือนกันนะ
ใช่ ครับ เออคนดูเนี่ยตกใจอยู่เหมือนกันเหมือนกันว่าคอยลุ้นเหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือเสียงอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนี่มีการเคาะหม้อบ้างมีการเคาะกระทะบ้างมีการเอาไม้กวาดมาตีพื้นบ้างไม้กวาดไปกวาดพื้นบ้างมีกระดานกระโดดลงหลุมบ้างเอาจริงนะคลิปนี้
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ
ไม่ได้ดูนักร้องเลยนะไม่ได้ดูวงดนตรีเลยนะ
เป็นไงคะ ดูใครคะ
ดูเอฟเฟกต์ที่อยู่ด้านข้างนี่แหละว่าเขาจะทำอะไรต่อไปบ้าง
เออ ลุ้นนะว่าแบบเออมันจะยังไงต่อจริงๆอะแนะนำนะคะช่วงที่มีคนหมุนจังหวะหมุนเนี่ยตรงเนี้ยไปใส่
เออ
sound effect ได้นะ
จริงเอาไปเสริมดีกว่าแต่นี่เอฟเฟกต์ธรรมชาติคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเขาจะเคาะเอฟเฟกต์ขนาดไหนก็ตามความทุ่มเทของเขานี่ตรงจังหวะเป๊ะๆหมดเลยนะนี่โดยเฉพาะการที่ตีเสียง
ค่ะ ใช่ อืมเรียกได้ว่า create ไง
จริง
ค่ะ
ก็เนี่ยทำให้คลิปนี้เนี่ยคนก็ดูไปกว่า
อืม
สามสิบเก้าล้านวิว
โอ้โฮ
เยอะมากคุณผู้ชมร้องไประแวงไปคนดูยังระแวงไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ โอ้โฮบรรยากาศรอบๆนี่คือแบบเอ่อเป็นป่าไม้ลำเนาไพรเลยนะคะแบบโอ้โฮบร่รยากาศก็ได้ด้วยนะปกติเราจะเห็นการร้องเพลงในห้องสตูห้องส่งอะไรต่างๆบนเวทีแต่นี่บอกเลยนะว่าแบบมาแบบท่ามกลางแบบธรรมชาติสุดๆเลย
ใช เป็นแบบ อืม ธรรมชาติจริงๆแม้กระทั่งของที่ใช้ในการทำเอฟเฟกต์เองก็ธรรมชาติด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะหลังจากนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมจะพาไปเที่ยวที่เชียงใหม่พาไปแอ่วเหนือกันบ้างพี่ยศเคยไปไหมคะ
เคยไปเคยไปชอบชอบเชียงใหม่นะบรรยากาศดีที่เที่ยวก็เยอะด้วย
อา ค่ะโอ้โฮ ใช่แล้วช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่หน้าหนาวแล้วบอกเลยว่าที่เชียงใหม่เนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะใครไปเชียงใหม่ค่ะแน่นอนว่าจุดฮิตหรือว่าสัญลักษณ์ของเชียงใหม่นั่นก็คือประตูท่าแพถูกต้องไหมคะที่จะมีนกพิราบอยู่มากมายเลยใครที่ไปแล้วค่ะกังวลว่าเอ๊ะเราจะถ่ายรูปแบบไม่สวยหรือเปล่าไม่ต้องหมดไม่ต้องกังวลเลยนะคะหมดห่วงแน่นอนค่ะเพราะอะไรไปดูคลิปนี้กันค่ะคุณผู้ชม
อืม อืม ครับ
เดี่ยวได้เลยครับเดี่ยวใช่ถูกใจก็ให้สองแสนไม่ถูกใจเอามาบาทเดียว อยู่อย่างนี้นะครับ พี่ครูผมแมวยกมือขึ้นมาหันคอมามองผมผมพยักหน้าปั๊บเดินนิ่งแบบ มั่นใจตัวเองนะเดินไวนะเทคสองของผู้หญิงนะครับให้ขาชิดเท้าชิดนะครับเออยกต้นเท้ามารอไว้หนึ่งสองสามสะบัดให้เขาคิดปุ๊บแล้วเดินมาข้างหน้าอย่างนี้นะเข้าใจไหมครับ
โห เป็นไงคะ
<laughs>
ใครที่คิดว่าจะไปเที่ยวประตูท่าแพที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วกังวลค่ะว่า
ครับ
เอ๊ะ เราจะถ่ายรูปออกมาสวยไหม
จะโพสท่าแบบไหนดี
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ตอนนี้หมดห่วงแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีคนสอนโพสท่าแบบบอกเลยนะคะ
อืม
ว่าระดับมืออาชีพสุดๆตอนแรกสอนผู้ชายก่อนโพสยังไงอ่ะผู้หญิงก็ไม่ธรรมดานะเออ
จริง ครับ จริง นี่สะบัดเต็มท่าเต็มมากเลยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อยากรู้แล้วแหละว่าพอหลังจากที่เรียน
ใช่อยากรู้ใช่ไหมคะ
เรียนการโพสไปแล้วผลสรุปออกมาเป็นยังไง
อ่ะไปดูภาพกันค่ะคุณผู้ชมว่าจะออกมาเป็นยังไงบอกเลยนะว่าพริ้วสุดๆเลย
นี
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือบอกเลยนะว่าแบบโหน่ารักมากๆเลยนะคะ
่
คือเราก็จะได้รู้จังหวะไงคะว่าเอ๊ะเราจะต้องเดินแบบไหนบางคนกลัวนกพิราบไม่กล้าเดินไปถ่ายเลยตอนแรกๆที่ดาวไปบอกเลยนะคะว่าอุ้ยมันจะแบบมาจิกเรามากัดเราหรือเปล่าจริงๆอ่ะถ้าช่างภาพบอกนะว่าต้องเดินแบบนี้
อ๋อ ครับ ใช่ อืม
นกเขาก็จะไปอีกทางนึงได้ภาพออกมาสวยแบบนี้เลย
ใช่แต่จริงๆ
อืมถือว่าเป็นไอเดียเก๋ๆนะคะ
เออ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยคุณผู้ชม เพราะจุดที่ยืนกับจุดที่นกพิราบยืนคนละจุดกัน
ใช
และอีกอย่างมีคนคอยที่จะทำให้ภาพมันสวยแบบนี้ให้นกพิราบมันบินขึ้นไปแบบนี้ด้วย
่ ใช่ อะใครมองหาที่เที่ยวอยู่แนะนำจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปแอวเหนือกันนะเจ้า <laughs>
นะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องความน่ารักกันหน่อยดีกว่ากับหมีหมาที่ชื่อว่าอัญชันครับความน่ารักของตัวนี้บอกเลยว่ากลายเป็นไวรัลดังในโลกออนไลน์เลยนะครับโดยน้องหมีหมาตัวนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าชื่อน้องอัญชันคุณผู้ชมครับถ้าดูดนมนี่เป็นไงฮะเหมือนเด็กน้อยไหม
อืมน่ารักมากๆเลยนะคะ
เนี่ยเออนั่งอยู่บนตักแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดูดนมจากขวดนมเหมือนเด็กเลยคุณผู้ชมภาพนี้เองเลยก็เป็นภาพความน่ารักนะครับที่มีการแชร์กันไปโดยเพจ Facebook เม็ดแดม Animals นะครับหรือว่านิตยสารยอดนิยมนะครับที่มีผู้คนติดตามกว่า สองล้านสามแสนคนได้มีการแชร์ภาพภาพนี้นั่นเองพอหลังจากที่มีการแชร์ภาพนี้หลายคนครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยยอดวิวนี้มีคนดูไปเกือบ สองแสน คนแล้วด้วยคุณผู้ชมเนี่ยคือเหมือนเด็กไม่มีผิดเลยมีการดื่มนมไปสักพักหนึ่งเนี่ยค่อยๆตาค่อยๆเคลิ้มนะฮะ
อือหือ ค่ะ ใช
ค่อยๆเคลิ้มเคลิ้ม่เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มไปแล้วก็มีการดึงขวดออกมาพักหายใจก่อนพักหายใจสักพักหนึ่งกลับเข้าไปดูดใหม่
ค่ะ เออเหมือนเลยนะคะ
นี่เลยเป็นภาพความน่ารักนั่นเองนะฮะ
ใช่น่ารักน่าเอ็นดูอยากจะเอามาเลี้ยงที่บ้านบ้างจังเลยนะ
อุ๊ย มันจะน่ารักแบบนี้หรือเปล่าสิ
อ๋อนั่นน่ะสิตอนเด็กๆอาจจะน่ารักนะคะตอนโตมานี่คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรากลับมาดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาฮือฮากันหน่อยเศียรพญานาคโผล่มาที่ระยองคุณผู้ชมโผล่มาได้ยังไงหรืออะไรเกิดขึ้นบ้างติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากอะไร
ต้องให้ลูกค้ามากินในร้านเยอะๆสิ
มีลูกค้าให้รับส่งทุกวันครับ
ต้องมีลูกค้าเข้าเยอะๆ จะได้มียอดขายปังๆ
ผมลืมเหมาตังมาพี่
ไม่เป็นไรครับปากซอยแค่นี้เอง
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน และอาชีพอะไร ขอเพียงเราทุกคนทำหน้าที่ตัวเอง และมีความเชื่อ เชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณพรรคการเมืองดี การเมืองดี บ้านเมืองดี กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สนับสนุนโดยมาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร ลมหายใจหอมสดชื่น
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยองครับหลังจากที่มีเศียรพญานาคโผล่ขึ้นมาจากน้ำคุณผู้ชมครับก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านในบริเวณนั้นโดยชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าท่านพญานาคนี้นะฮะมาให้โชคครับรวมไปถึงการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนั่นเองนะฮะโดยปูนปั้นเศียรพญานาคนี้ครับมีดวงตาสีแดงที่ทำจากอัญมณีครับโผล่ขึ้นมาในน้ำแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
คือก็บอกว่าริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระแม่แม่น้ำระยองภายในวัดละหันไร่นะครับหรือว่าวัดหลวงปู่ทิมเกจิชื่อดังของระยองหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยทราบข่าวคุณผู้ชมครับก็เลยมาดูกันให้เห็นแก่ตาเลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่และที่แปลกที่สุดครับเพราะว่ามีกบสีทองตัวเป็นๆเลยนะคุณผู้ชมตัวใหญ่มากอยู่ข้างเศียรพญานาคด้วยซึ่งชาวบ้านนะครับต่างว่าเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นปาฏิหาริย์แน่นอนซึ่งชายคนที่พบเจอเนี่ยเขาได้เล่าให้เหตุการณ์ให้ฟังคุณผู้ชมบอกว่าก็ได้มาช่วยกันทำความสะอาดบันไดท่าน้ำภายในวัดครับเพื่อเตรียมจัดงานลอยกระทงที่จัดขึ้นในช่วงวันที่
ค่ะ อืม
เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนี้ขณะที่กำลังฉีดน้ำล้างบันไดอยู่ครับแล้วก็ฉีดไล่เศษดินริมตลิ่งเนี่ยก็ต้องตะลึงเลยกับภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเพราะว่าเห็นเศียรพญานาคโผล่ขึ้นมาแบบนี้และข้างๆเห็นไหมฮะกบตัวสีทองแบบนี้คุณผู้ชมตัวใหญ่มาก
ค่ะ ใช่
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วไม่ไปไหนเลยนะคะ ไม่ยอมไปไหนเลย
ใช่
อยู่กับเศียรพญา พญานาคตลอดเวลาเลยอืม
อยู่ข้างๆแบบนี้ไม่ยอมหนีไปไหนเลยแม้ว่าชาวบ้านเองจะเดินเข้าไปใกล้นะครับหรือว่าเอาน้ำฉีดล้างบริเวณนั้นเองก็ไม่หนีไปไหนเลยนะครับอย่างที่บอกไปเขาบอกว่าบริเวณนี้เองเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเคยมีน้ำแห้งขอดมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ไม่เคยพบเศียรพญานาคมาก่อนเลยครั้งนี้อยู่ดีๆเศียรพญานาคโผล่มาพร้อมกับกบสีทองแบบนี้ชาวบ้านครับเลยมีความเชื่อครับว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาให้โชคครับรวมไปถึงการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ค่ะ อืม
ซึ่งทางวัดครับก็เลยมีการบอกว่าให้วัดเนี่ยอัญเชิญขึ้นมานะครับเพื่อให้ชาวบ้านบูชาสักการะกันต่อไปแน่นอนว่าพอชาวบ้านเห็นแบบนี้ครับก็นำธูปเทียนนะฮะมาไหว้มาไหว้เพื่อขอโชคลาภกันด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะตอนนี้คือทางจังหวัดระยองเขาก็มีการนำเศียรพญานาคขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนปกติแล้วนะเรื่องพญานาคเนี่ยเราจะพบเห็นในภาคอีสานซะส่วนใหญ่
ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
แต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่แล้วก็มีเรื่องของกบด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่อย่างที่ชาวบ้านบอกไง ถูกต้องนะว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมคะไปดูอีกเรื่องนึงค่ะที่จังหวัดเลยนะคะ มีผู้ประกอบการเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการตรวจสภาพรถยนต์ค่ะ มีการนำเงินค่ะ จากลูกค้าที่ได้มาเนี่ยนะคะ
อืม
มาล้างมาอบค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยน่าจะต้องทำตามนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยยิ่งเฉพาะในช่วงโควิด
จริง
สิบเก้า ด้วยก็แม้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะเริ่มซาลงแล้วก็ตาม แต่ว่าผู้ประกอบการท่านนี้เขาก็ยังคงทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับ
โดยไอเดียเจ้าของไอเดียเนี่ยก็คือชื่อว่านางสาวสุภัตราเบ้ามงคลค่ะคุณผู้ชม คือเธอเล่าว่าช่วงที่มีการระบาดของโควิดหนักๆในพื้นที่จังหวัดเลยเนี่ยแล้วก็ทั่วประเทศเลยนะคะ คือเธอและครอบครัวเขาก็ประกอบอาชีพในเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับคนที่มาตรวจสภาพรถยนต์ค่ะเขาก็เลยคือคนที่มาตรวจสภาพรถเนี่ยเขาจะมาทุกๆวันอยู่แล้ว
อืม
ต้องมีการพบปะผู้คน มีการจับสัมผัสเงินอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เลยกลัวค่ะว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะเกิดโอกาสเสี่ยงในการของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่า นี่คือเป็นช่วงแรกของการเกิดในโควิด สิบเก้า ในช่วงแรกๆต่อมาค่ะเขาก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปล้างแล้วนอกจากนั้นนะคะหลังจากล้างเสร็จค่ะคุณผู้ชม
ครับ อืม
เธอก็เอาไปอบค่ะ ผ่านรังสีฆ่าเชื้อด้วยนะคะ
อืม
ทำให้เงินที่ได้มาสะอาดเกิดความมั่นใจให้กับลูกค้า หลังจากที่ตอนนี้โควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มซาลงแล้ว เธอก็ยังทำแบบนี้ต่อเนื่องเลยหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะเธอทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่า
ครับ
เธอบอกว่าคือทำไว้มันไม่ได้เสียหายอะไร
เออ
แล้วมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครด้วยนะคะคุณผู้ชมก็คือเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครยิ่งเป็นผลดีให้กับลูกค้าที่มาด้วย
ใช่ ถูกต้อง
พอลูกค้าที่ให้เงินมาถูกต้องไหมคะแล้วก็ไปอบไปล้าง
ครับ
พอทอนให้กับลูกค้าท่านอื่นท่านต่อไป เขาก็จะได้รับเงินที่ปลอดภัย แล้วก็มีการอบฆ่าเชื้อเรียบร้อยไว้ด้วยอืม
ใช่ ก็จะได้มั่นใจว่าเงินนี้เองไม่มีเชื้อโรคแฝงมากับแบงก์หรือว่าเหรียญแน่นอนนะอย่างที่
ใช่ ค่ะเธอบอกว่าแบบลงทุนนิดหน่อยแบบทำนิดเดียวเสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าสบายใจไง
อืม ใช่คือคือเริ่มต้นจากการที่ตัวเธอเองเขามีความสบายใจในการทำแบบนี้ก่อนเพราะป้องกัน่เรื่องของโควิด
ค่ะ ใช
สิบเก้า ด้วยก็เลยมีการส่งมอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับลูกค้าต่อไปด้วยเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ปิดท้ายกันด้วยเรื่องนี้หน่อยดีกว่าต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าชื่นชมกับแท็กซี่น้ำใจงามคุณผู้ชมที่ขับรถแท็กซี่แล้วเจอกระเป๋าใบหนึ่งคุณผู้ชมครับโดยในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดถึง หกหมื่น บาทด้วยกันนอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีบัตรเครดิตหนึ่งใบต่างหูอีกหนึ่งข้างแล้วก็สองใช้ส่วนตัวด้วยนะครับโดยคนขับรถคนนี้ชื่อว่าคุณกายจุมศักดิ์ครับซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่อย่างที่บอกไปว่าพบรถกับในรถของเขาเองเนี่ยพบกระเป๋าสะพายสีดำเป็นคาดว่าเป็นของผู้โดยสารครับที่รับมาจากตั้งหัวเสงบางลำพูลงที่ท่ารถตู้สายใต้ที่ถนนบรมราชชนนีครับก็เลยมีการประสานไปที่สวพเก้าหนึ่งคุณผู้ชมครับเพื่อตามหาเจ้าของต่อไป สุดท้ายเนี่ยก็ได้พบกับเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคุณกายเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า บอกว่าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเก็บเงินไว้เป็นของตัวเอง คิดว่าเจ้าของเงินเนี่ยเขาคงเดือดร้อนเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตัวเขาเองนะครับจะเดือดร้อนเคยติดโควิดมา สุขภาพร่างกายก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขับแท็กซี่มา สิบห้าสิบหก ปี ตั้งใจอยู่แล้วว่าอะไรที่เป็นของไม่ใช่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ควรจะต้องคืนเจ้าของไปนะครับ ก็เลยมีการส่งคืนให้กับเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
อืม
อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เองเนี่ยเขาก็เจอเงินจากผู้โดยสารรายอื่นๆเหมือนกัน ก็มีการส่งคืนตลอดเลยนะ ไม่ว่าใครจะลืมของไว้บนรถของเขาเอง
ค่ะ
เขามีการส่งคืนเจ้าของทั้งหมดไม่เคยเก็บไว้เป็นของตัวเองเลย
อืม บอกเลยนะ น่าชื่นชมมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่
คนแบบนี้คือทำดีแล้วเราต้องชื่นชมและยกย่องค่ะ
ถูกต้องเดี๋ยวขออนุญาตพูดชื่ออีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือคุณกายจุมศักดิ์นั่นเองนะครับ
อา
ที่ขับรถแท็กซี่บริการดีๆแบบนี้ รวมไปถึงการเก็บของคืนกับผู้โดยสารทุกๆคนด้วยเหมือนกัน แต่ก็ต้องย้ำนะ
ค่ะ
ว่าผู้โดยสารทุกๆคนนะครับไปใช้บริการแล้วอย่าลืมสิ่งของของตัวเองหรือ
ค่ะ ใช่ไม่ใช่ว่าถ้าลืมแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวแท็กซี่ก็โทรกลับมาติดต่อหาเราเองนะคะ
ใช่
เราต้องระมัดระวังด้วยตรวจสอบสิ่งของมีค่าก่อนที่จะลงจากรถ หรือใครที่ไม่ได้ไปรถยนต์ส่วนตัวไปแบบสาธารณะแบบนี้ไม่ควรพกเงินสดเยอะๆนะคะ
อืม ใช
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ
่
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนดีมีก็จริง แต่ว่าคนที่เขาไม่ได้อยากจะคืนเรามันก็ยังมีนะคะ
ใช่ ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้โชคดีแบบเคสนี้แต่ทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยแล้วกันคุณผู้ชมฮะ
อืม
เอาละครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงนี้เองเนี่ยวันหยุดค่อนข้างเยอะใครยังนึกไม่อ่อกว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ ใช
หรือสถานที่ไหนดีที่จะไปเที่ยว เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสถานที่แนะนำให้แนะนำกันด้วยติดตามช่วงหน้าครับ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนร้อนหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดี มีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
มีอะไรเย็นๆหวานๆติดตู้เย็นไว้ ชื่นใจได้ทุกวันครับ
รถทำน้ำแข็งหวานเย็นหน้าพี่เสือลีโอ แจกฟรีถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น ลีโอ
สนับสนุนโดยมาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร ลมหายใจหอมสดชื่น
สำหรับช่วงนี้นะคะเราไปต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีนะคะเป็นวันปิยมหาราชค่ะซึ่งทางวุฒิสภาได้จัดกิจกรรมจิตอาสาขึ้นนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคณะกรรมการดำเนินการโครงการจิตอาสาเพื่อสังคมวุฒิสภาจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อำเภอบางกลวยจังหวัดนนทบุรีโดยมีนายวัลลภตังคณานุรักษ์ประธานคณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภาบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบสอง ค่ะโดยได้ร่วมกับอำเภอบางกลวยและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.นำเครื่องใช้จำเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงไปมอบให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงที่ด้อยโอกาสช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในชุมชนพื้นที่อำเภอบางกลวยจำนวนทั้งสิ้น สิบหก ชุดพร้อมภาพพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อสนับสนุนให้สมาชิกวุฒิสภาและบุคลากรได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์และแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชนค่ะตลอดจนส่งเสริมให้เป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะตระหนักถึงความสำคัญของการช่วยเหลือและแบ่งปันผ่านการดำเนินโครงการจิตอาสาเพื่อสังคมในรูปแบบต่างๆเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์ให้เกิดสังคมแห่งการช่วยเหลือแบ่งปันและสามัคคีค่ะ
ใช่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับว่าโครงการจิตอาสาเองนะครับสามารถทำได้ทุกวันทุกเวลาทุกสถานที่ด้วยนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
เรามีอะไรที่สามารถช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับจะได้เพิ่มให้ให้สังคมนั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นกันด้วยนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับใครที่เป็นสายเที่ยวฟังทางนี้เลยใครยังนึกไม่ออกครับว่าในช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะถึงนี้
ค่ะ อืม
หรือว่าในช่วงวันหยุดนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนดีใครที่ชื่นชอบทะเลทางใต้ชื่นชอบไหมเอ่ย
ค่ะ ชื่นชอบมากเลยแต่ไม่รู้จะไปจังหวัดไหนดีเพราะมีหลายจังหวัดที่ติดทะเลใช่ไหมคะ
แน่นอน อืม ถูกต้องครับใครที่ชื่นชอบไปภูเก็ตนี่ต้องบอกเลยฟังทางนี้เลยเพราะว่า
โอ้โหชอบมากค่ะ
ทะเลภูเก็ตเองถือว่าเป็นทะเลที่สวยมากคุณผู้ชมครับที่พักก็ดีและที่สำคัญเลยนะครับคือที่พักดีๆวิวดีๆเนี่ยยิ่งทำให้ทริปเนี่ยมันน่าสนุกมากยิ่งขึ้นด้วย
อืมค่ะ
และที่สำคัญครับใครที่มีแผนกำลังจะไปเที่ยวที่ภูเก็ตฟังทางนี้เลยครับต้องไม่พลาดกับที่นี่เลยครับเซนมายาโอเชียนฟรอนต์ภูเก็ต Trademark Collection by Wyndham นะครับโดยโรงแรมเซนมายาโอเชียนฟรอนต์ภูเก็ต Trademark Collection by Wyndham นะครับเป็นโรงแรมหรูระดับห้าดาวหนึ่งในโรงแรม boutique beach club ที่สวยที่สุดในจังหวัดภูเก็ตครับและก็เป็นโรงแรมแห่งแรกในประเทศไทยนะครับที่ใช้เครื่องหมายการค้า Trademark Collection by Wyndham ด้วยนะฮะ
อืมบอกเลยนะคะว่า บรรยากาศรอบๆของโรงแรมเนี่ยโอ้โหแค่เห็นด้วยตาเปล่ายังไม่ได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศจริงนะคะ
ครับ จริงแค่เห็นแค่รูปอย่างเดียวนะ สวยนะ
ค่ะ สวยมากเลยโอ้โหบอกเลยเนี่ยตอนนี้คือพุ่งตัวไปอยู่ที่ภูเก็ตถ้าพุ่งไปตอนนี้ไปได้เลยนะคะเพราะว่าบรรยากาศนี้มันสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะที่เซนมายาโอเชียนฟรอนต์ภูเก็ตค่ะเขาตั้งอยู่บนผาหินที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เขียวขจีเลยนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณไปที่นี่เนี่ยคุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบสุดๆไปเลยนะคะแล้วที่นี่นะคะคุณผู้ชมติดกับทะเลมรกตค่ะหาดทรายขาวในทำเลที่สามารถเดินทางไปจุดต่างๆได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะไม่ว่าจะไปหาดป่าตองค่ะชายหาดที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีเลยนะคะยิ่งบอกเลยว่าช่วง
อืม
high season ไตรมาสที่สี่เนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มแน่นอนบอกเลยว่าไปไม่มีเหงาแน่นอนเลยนะคะคุณผู้ชมหรือยังมีห้างสรรพสินค้าค่ะที่ยังเปิดใหม่นะคะในโซนป่าตองด้วยที่สำคัญนะคะที่นี่เขาห่างจากสนามบินภูเก็ตเพียงแค่
เยอะ
ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะบอกเลยว่าเดินทางสะดวกแล้วที่ภูเก็ตนะคะถ้าเราไปถึงสนามบินแล้วบอกเลยว่ารถที่สามารถที่จะพาไปที่โรงแรมเนี่ยบอกเลยว่ามีมากมายเลยทีเดียวอืม
ใช่ ครับ มีเยอะมีให้เลือกกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับนอกจากนี้ครับ
ค่ะ
เซนมายาโอเชียนฟรอนต์ภูเก็ต Trademark Collection by Wyndham นะครับ ยังเสริมด้วยห้องพักที่กว้างขวางครับ ตกแต่งสไตล์บูติกพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ อย่างเช่น สมาร์ททีวีคุณผู้ชมครับ ขนาด ห้าสิบห้า
อืม
นิ้ว อ่างจากุซซี่ก็มีครับ แล้วก็ระเบียงส่วนตัวที่มองเห็นวิว ocean ของหาดกะหลิมนะครับ ซึ่งสิ่งที่เซอร์ไพรส์ในการที่พักที่นี่เลย ไม่ใช่แค่โรงแรมที่สวยอย่างเดียวคุณผู้ชม location ที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นครับ คือกับเป็นมุมมองต่างๆนะครับที่ซ่อนอยู่โดยที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน อย่างเช่นอะไรสระว่ายน้ำ
ค่ะ
infinity ขนาดใหญ่ครับ มองเห็นวิวทะเล ท้องทะเลอันดามันแบบพาโนรามาเลยคือเห็นกว้างสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยคุณผู้ชม
อื ม ค่ะ
และก็ห้องอาหารเซนสเครปนะครับที่ให้บริการอาหารและก็เครื่องดื่ม ที่มีกลิ่นอายของความทันสมัยสไตล์ modern เหมาะกับคู่รักกลุ่มเพื่อนสไตล์ปาร์ตี้ด้วย เอาจริงๆนะเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
ใครก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวกันได้ เพราะว่าอ่ะคู่รักก็ไปกันได้ไปสวีทกัน
ค่ะ
หรือจะไปกันแบบว่า hang out เป็นเพื่อน กลุ่มเพื่อนเยอะๆ ก็สามารถไปกันได้
อืม
เพราะว่ามีมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากด้วย
ใช่โหพูดมาขนาดนี้ไม่ไปได้ไงคะต้องไปแล้วนะคะทริปสิ้นปีที่กำลังรออยู่บอกเลยว่าที่นี่แน่นอนที่ชอบมาก่ที่สุดของที่นี่คืออะไรรู้ไหมคะคือสระว่ายน้ำแบบ
อืม ใช อะไรฮะ
infinity ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ย มองเห็นวิวสวยมาก
ใช่จะมีไหมคะที่เราว่ายน้ำแล้วได้มองเห็นแบบทะเลอันกว้างไกลขนาดนี้
จริง
อืมถือว่าที่นี่มาครบจบเลยนะ
เนี่ยคือ คือมุมนี้นะ สามารถที่จะยืนถ่ายกลางสระน้ำคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น
อืม
background ของทะเลภูเก็ตส่วยๆ
ใช
หาดทรายขาวๆ
ค่ะ
ก็สามารถทำได้
โอ้ยถ้าไปยืนนี่ไม่รู้เลยนะคะว่าคนหรือว่าวิวเนี่ยใครสวยกว่ากันนะ
จริงใครจะถูกแย่งซีนไปมากกว่ากัน
เออนั่นน่ะสิเพราะว่ามันสวยมากเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปสัมผัสสักครั้งในชีวิตบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการพักผ่อนในช่วงวันหยุดในสิ้นปีนี้มากๆเลย
เออ ถูกต้องแล้วนะครับ เอาละครับ ส่วนวันนี้ครับ รายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับ เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ